สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์แล้วก็การกดแชร์แล้วก็ทุกๆเรื่องราวทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กับรายการที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เสริมสร้างพลังใจให้เรามีความสุขมากๆนะคะ เพราะคนที่ใช่เป็นรักแท้เขารอเราอยู่นะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาดูมาดูซิว่าสิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไร เรามาดูซิหนึ่ง สอง สามไพ่ Oracle นะคะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้ สิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ เรามาดูซิ สิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรคะ Six of Cups มันเป็นความรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน เพราะมันหยุดหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ <laughs> นะคะ มันห้ามใจห้ามความรู้สึกหยุดคิดถึงไม่ได้เลยหกถ้วย ความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ระหว่างคนกับเขาที่ได้ไปไหนต่อไหนกันนะคะ ได้ดินเนอร์ ได้ทานข้าว ได้สบตา มันรู้สึกมันมีความสุขและมันอบอุ่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นอยากพบเจอกับคุณมากๆ อยากที่จะหอมแก้มนะคะ หอมแก้มเลยนะ อยากที่จะทำอะไรที่ใจต้องการนะคะ อยากที่จะสร้าง อยากที่จะทำความความสัมพันธ์ของเราให้มันโรแมนติก ให้ได้มันกลับได้มีกลับมาได้เป็นความสุขอีกครั้งได้หรือเปล่านะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ หนึ่งถ้วยดูสิ คิดถึงมากมายก่ายกองขนาดไหนนะคะ จนมันพรั่งพรูมันไหลออกมาแล้วความรู้สึกมันล้นเอ่อมากๆเลย เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณ ถ้าคุณไม่เคยได้รู้จักเขามาก่อน เขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณ เป็นคนในอดีตชาติ เป็นคนที่คุณรู้สึกแล้วก็คุ้นเคยมากๆ หนึ่งถ้วยความรู้สึกอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากๆ อยากทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเกิดขึ้นจริง ไม่อยากอยู่ในความฝันอีกต่อไปนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเพ้อแล้วก็คิดถึงคุณแบบนี้ต่อไป ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ หนึ่งถ้วย มันคิดถึงมากนะคะ ฉันคิดถึงเธอมากเธอรู้ไหมนะคะ สามเหรียญนะคะ ยังคงหนักแน่นที่เดิมมากๆเลยนะคะ ยังคงมั่นคงนะคะ อยากที่จะ ทำงานนะคะ ทำงานหนัก ทำงานเยอะอยู่ที่เดิม ทำตัวเองให้ยุ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้คิดที่ ไม่ได้คิดถึงคุณมากมายนะคะ แล้วก็อยากที่จะพูดคุย ปรึกษาหารือ กับคุณด้วยนะคะ สามเหรียญการวางแผน การปรึกษาหารือพูดคุยซึ่งกันและกัน ห้าไม้เท้า พูดคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขาที่ทะเลาะกัน แล้วก็ อัศวินเหรียญ นะคะ เขายังคงรู้สึกจดจ่ออยู่ที่คุณนะคะ ความรู้สึกหัวใจจดจ่ออยู่ที่คุณ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามีอะไรเข้ามาทำให้หวั่นไหว หรือมีอะไรทำให้รู้สึกว่ามีปีศาจนะคะ ข้างๆ หรือว่ามีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า มายั่วยวน หรือว่ามาเป็นปีศาจนะคะ แต่เขาก็ไม่สนใจ เห็นไหมคะ เขามีเหรียญอยู่ในมือหนึ่งเหรียญ อัศวินเหรียญ เขาสนใจเหรียญนี้เหรียญเดียวนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาจ้อง เขามองหาคุณ เขาต้องส่องคุณแน่ๆล่ะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เพราะฉะนั้นเขาสนใจแต่เหรียญที่อยู่ในมือนี้ของเขาอย่างเดียว สายตามันแพรวๆ แล้วมันแวววาวมากๆนะคะ สายตาเขา และความรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็มีความสุขที่ได้มองและได้ถือเหรียญอันนี้ไว้ นั่นคือความรู้สึกของเขาที่เขามีให้คุณนะคะ ความรู้สึกที่มันคิดถึงที่มัน คิดถึงมากๆ แล้วก็มันล้นเอ่ออยู่ในหัวใจ มันยากเหลือเกินที่จะหยุดยั้งความรู้สึก คิดถึง แล้วก็โหยหาคุณ เสน่หาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากๆขณะนี้ มันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ มัน มันรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขามากๆเลย เพราะคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ห้าไม้เท้ายิ่งคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เขาก็ยิ่งสนใจความรู้สึกนั้นก็ต้องเล็งมา หาคุณ เพราะว่ารู้สึกว่า เขาเราทำให้เขาเสียใจอะ เราทำให้เขา เราทะเลาะกันกับเขาอะ มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า ยิ่งมองความรู้สึกตัวเองมากขึ้น มองความรู้สึกคุณและมองความรู้สึกเขา แล้วก็คิดถึงความรู้สึกที่เขาทำให้คุณเสียใจนั่นเอง ทำให้รู้สึกว่า เขายังคงมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมค่ะ อัศวินเหรียญคือความมั่นคง เอ่อ ความนิ่งๆเงียบๆ ไม่หือไม่อืออะไร แต่เขาก็ยังรู้สึกคุณเหมือนเดิมอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยาก ที่สุด สิ่งที่ยากสำหรับเขา ตอนนี้คืออะไร <laughs> ยากที่จะหยุดคิดถึงคุณ ยากที่จะ เอ่อ ที่จะ ห้ามใจตัวเองได้เหลือเกิน เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย เขาอยากจะเข้ามาพูดคุยและติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม นะคะ ความรู้สึกหน้าไพ่แบบนี้นะคะทุกคน ยากที่จะห้ามใจ เพราะยังหลงรักและคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นพูดคุยกับคุณเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขา เพราะเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ที่เดิม คิดถึงเรื่องราววันเวลาเก่าๆกับคุณเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้น Oracle Card นะคะ สิ่งนี้หมายถึง a new start is coming นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คิดว่าถ้าเขามีโอกาสคงจะได้เข้ามาหาคุณ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆของคุณก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกัน ไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง หรือว่าไม่ว่าคนใหม่จะเข้ามาหรือจะดีกว่ายังไง ก็ขอให้ใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เดี๋ยวเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และความรู้สึกการตัดสินใจของคุณจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ topic ของเราสิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไร ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ หนึ่ง อ่า กองที่สองนะคะ กับ topic ของเราสิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ สิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรคะ คนกองที่สอง สิบดาบ Nine of Cups The High Priestess The Empress อืม คุณสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณเป็น The Empress คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คุณเป็นคนที่สวยสง่าแล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และคุณก็เป็น คนที่เป็น The Empress เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่ perfect มากๆในสายตาเขา มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์เซ็กซี่ในแบบฉบับของตัวเอง ทั้งน่ารัก ทั้งมีความเข้มแข็ง แล้วก็ความกล้าหาญมากๆนะคะ คุณพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ พร้อมที่จะดูแลใครที่จะเข้ามา พร้อมที่จะแต่งงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขา เขาชอบ เขาชอบคุณนะคะ เขาชอบคุณ The Empress อ่า The Empress แล้วก็ The High Priestess เจ็ดเหรียญ เขาอยากที่จะไขว่คว้าหัวใจมาครอบครองเหลือเกิน ไขว่คว้าหัวใจคุณมาครอบครองเหลือเกิน นะคะ สิบดาบ เขาอยากที่จะจบ อุปสรรคเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาลงนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นเรื่องของระยะทางหรือว่าอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณตัดจบแล้วก็นิ่งจากเขามาอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอัศวินถ้วยเป็นความรู้สึกของการ อยากเข้ามาเขาเพ้อฝันถึงคุณเขาคิดถึงคุณนะคะ การ นั่งหลับตาใช้เวทมนต์เหมือนกับว่ากำลังอยู่กับการจินตนาการเวทมนต์ความแบบใช้ความขลังใช้ความแบบอยากจะมี คาถาวิเศษอะไรจังเลย ไล่มนต์ให้คุณมา ตกหลุมเสน่ห์เขาอะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณมาหาเขาหรือเขากับคุณได้มาหากันซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้เนาะ The High Princess คุณกับเขาเป็นคนที่ ลึกลับน่าค้นหามากๆนะคะ ลึกลับน่าค้นหาแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ เพราะเขาก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์เหมือนกัน คุณก็เป็น The Empress ที่มีเสน่ห์และทรงค่าแล้วก็เลอค่าเหมือนกัน แล้วก็ The High Princess ต่างคนต่างแบบ เหมือนกับว่ายากที่จะเข้าถึงยากที่จะ ล่วงรู้นะคะ ความคิดความรู้สึกของกันและกัน มีพื้นที่ของกันและกัน และคุณกับเขาก็มี ความรู้สึกของอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกตรงกัน นะคะ ก็ได้ มีเซนส์สัมผัส ด้วยกันทั้งคู่ หรือ เหมือนกับว่ามีอะไรที่ทำให้คุณกับเขาต้องแบบ ขวากหนามนะคะ ของคนทั้งสองคนก็คือสิบดาบเหมือนกับว่าขวากหนามความเจ็บความเสียใจมันมันจบลงด้วยการที่ว่าคุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้ นิ่งๆสวยๆตัดจบจากเขามาเจ็ดเหรียญเขาก็อยากที่จะไขว่คว้าหัวใจคุณมาครอบครองเหมือนกันนะคะ เขาอยากรู้สึกว่าอยากที่จะ เด็ด เหรียญเหรียญนี้ผลไม้อันนี้ลงมาเหลือเกินนะคะ อยากที่จะเด็ดและไขว่คว้าคุณลงมาเหลือเกิน คิดทบทวนจะทำยังไง จะมีวิธีไหนที่จะเข้ามาจีบคุณเข้ามาหาคุณนะคะ เหลือเกิน เพราะเขารู้สึกว่าเห็นคุณเป็นคนที่ สง่างามมากนะคะ ดูจาก The Empress อันนี้แล้ว แล้วก็เห็นคุณแบบว่าสง่างาม แล้วก็ทรงค่าดูดีเลอค่ามีเสน่ห์มากๆจริงๆ คุณอาจจะเป็นคนคนกล้าหาญ คุณอาจจะเป็นคนที่ตัดจบจากเขามา ซึ่ง มันทำให้เขารู้สึกว่ามันยากที่จะเข้าถึงคุณแล้ว นะคะ มันยากที่จะเข้าถึงคุณแล้ว เพราะว่าคุณมีเสน่ห์เลอค่าแล้วก็ลึกลับซับซ้อนมากๆ เขาไม่สามารถเดาความคิดคุณได้ออกเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไร คือการเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ เขารู้สึกว่าเขาประหม่าแล้วเขากลัวคุณอย่างแน่นอน คือ จากที่พลังที่สื่อได้คือเขารู้สึกว่าอยากที่จะจบเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างลงแหละ คุณอาจจะตัดจบมาแล้ว แต่เขายังรู้สึกว่าอยากที่จะเข้าหาแล้วก็อยากที่จะเข้ามาจีบคุณ แต่ด้วยความที่ว่า สามใบนี้มันสื่อถึงคุณดูทรงพลังมากๆเลย เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า เขากลัว เขาเรียกว่าอะไรเกรงขามตัวตนของคุณมากๆนะคะ ที่จะเข้าหาคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ไม่รู้คุณจะคิดยังไง ไม่รู้คุณจะให้โอกาสเขาหรือว่าเปิดเผยหรือว่าอะไรสำหรับเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้น สิ่งที่ยากที่สุดนะคะ สิ่งที่ยากสำหรับเขาก็คือความรู้สึกของเขาที่เขา เขาคิดนี่แหละค่ะ นะคะ เป็นความรู้สึกที่มันต้านนี่แหละ ที่ต้านไว้นี่แหละ ว่าคุณตัดจบจากเขามาแล้ว แล้วเขากลับเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไง นะคะ ได้แต่นั่งคิดแล้วก็ อยากที่จะมีเวทมนต์คาถา นะคะทำให้คุณกับเขาได้เข้ามาในชีวิตของกันและกันอีก เป็นการคิดอยากที่จะ มีเมจิกนะคะวิเศษพลังวิเศษเสกคาถาให้เธอมาอยู่กับฉันให้อยู่ให้เธอมาใกล้ฉัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากมากคือความคิดแล้วก็ความรู้สึกที่มันรู้สึกว่า มันยากหาคุณเหลือเกิน คุณอาจจะ บล็อกเข้ามาหรือตัดอะไรจากเข้ามานะคะ ทำให้คุณได้ทรงค่าแล้วก็เลอค่ามากขนาดนี้นะคะทำให้เขารู้สึกว่า เป็นอะไรที่ยากสำหรับ ความคิดแล้วก็ความรู้สึกมากๆนะคะ ตอนนี้ มันเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น it time นะคะ a time to give rather than take นะคะ มันก็ถึงเวลาแล้วที่อะไรอะไรก็ตาม มันจะปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ อะไรก็ตาม บางทีถ้าเราหันกลับไปมอง ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ มันไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ก็อย่างเช่นอะไรที่มัน มันมองกลับไปแล้ว ถ้ากลับมาเจอกันแล้วมันไม่ใช่ ความรู้สึกมันก็ไม่ฝืนนะคะ ฝืนไปก็ ก็ไม่มี ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเขาคือ นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวตนของเขาเอง แล้วก็ของคุณด้วย คุณอาจจะปิดกั้นเขา หรือว่า คุณไม่สามารถที่จะเดาความคิดหรือความรู้สึกของคุณได้ออกเลยตอนนี้ เพราะคุณอาจจะตัดจบจากเขามานะคะ เพราะว่าคุณตัดจบมาแบบสวยๆ สง่างาม แล้วก็นิ่งมากๆ สิบดาบ นะคะ คุณสามารถปกป้องหัวใจตัวเองได้อย่างทรงค่าแล้วก็เลอค่ามากๆค่ะ คนกองที่สอง ก็ประมาณนี้นะคะ topic ของเรา สิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ มันเป็นความรู้สึกแล้วก็พลังงาน เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ สามค่ะ สิ่งที่ยากที่สุด สำหรับเขาตอนนี้คืออะไร King of Wands ธาตุไฟนะคะ ตัวตนของเขาธาตุไฟ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ ราชาเมธาผู้ซึ่งทรงเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำนะคะ friendly ดูมั่นคง ดูเฉิดฉาย ดูเชื่อมั่นในตัวเองสูง ทำงานเก่งบ้างานมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ มองการไกลคิดการไกล เป็นคนที่มองต่างทำอะไรที่ต่างนะคะ เป็นคนที่มีการบริหารการจัดการนะคะ มีความเป็นผู้นำได้ดีมากๆนะคะ สิบเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย เขาอาจจะเป็นระดับผู้นำระดับ ซี อี โอ ผู้บริหารขึ้นไปก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี มีฐานะดี มี เอ่อ ทรัพย์สมบัตินะคะ มากมายนะคะ ตัวตนของเขา สิบเหรียญ เขาอาจจะเป็นคนที่สมถะสมถะชิลๆนะคะ สบายๆ สิบดาบ ห้าดาบ แปดดาบ มันเป็นความรู้สึกของ การจบนะคะ สิบดาบคือการจบเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ห้าดาบ การติดต่อสื่อสารพูดคุยการเคลียร์นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แล้วก็แปดดาบ การตกอยู่ในสถานที่บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะมาหาคุณได้นะคะ ทั้งเรื่องราวที่ทำให้คุณกับเขาได้ทะเลาะกันแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะคะ สิบดาบทำให้คุณตัดจบเข้ามาหรือว่าต่างคนต่างจบต่างคนต่างนิ่งกันไป เกิดอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ ระยะทางทางไกลแล้วก็การไม่เข้าใจกัน ห้าดาบเขารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็แปดดาบคือเหมือนกับมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันทำอะไรไม่ได้เลย ยากที่จะเดินทางมาหาคุณมากๆ ไม่ว่าจะติดในเรื่องของสถานการณ์หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย เขาอยากจะทำอะไรที่มันเป็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะคะ เป็นครอบครัวเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์เดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อแบบผู้ใหญ่ คนคนนี้เขาอาจจะมองความสัมพันธ์แบบเป็นแบบผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ แบบว่าสร้างครอบครัวแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขามีความเป็นผู้นำนะคะ สูงมากๆ มองการไกลจะทำอะไรมีการวางแผน แล้วก็รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะทำให้มันเป็นอะไรที่มีความสิบเหรียญความมั่งคั่งนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง แต่แล้วเหมือนกับว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณกับเขาได้ได้นิ่งได้ห่างกันออกไป แปดเหรียญ ยากสำหรับเขามากๆเลยคือการทำให้เป็นสิบเหรียญนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าความรู้สึกของการที่ยังทำงานอยู่ทุกวันนะคะ ตอนนี้เขามุ่งมั่นและทำงานมากๆเลย The Hangman นะคะ เปิดกี่ใบไพ่ก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะนะคะ The Hangman การรอคอย แปดเหรียญ การทำงานหนัก เห็นไหมคะ คนคนนี้ด้วยความที่ว่าเป็นธาตุ ธาตุไฟราชาไม้เท้าแล้วอะ เป็นคนที่ทำงานหนักมาก ทำงานหนักบ้างานมากๆเลย มีความเป็นผู้นำและมองการไกล เป็นคนที่วางแผนทำอะไรคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น เพราะเป็นคนที่แบบเก่งมีความสามารถมากๆเลยนะคะ The Hangman เขารอคอยอะค่ะ เขามองความสัมพันธ์เป็นแบบผู้ใหญ่ ช้าๆค่อยเป็นค่อยไป ไม่มี ไม่มี ไม่หือไม่อืออะไร แต่มีความมั่นคง เพราะว่าเขาอยากเป็นสิบเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ อยากให้มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคือเขาก็อยากที่จะ จะจบการรอคอยอุปสรรคหรือว่าบางสิ่งบางอย่างให้มันรวดเร็วเหมือนกัน แต่มันยังทำไม่ได้ แล้วคุณกับเขาก็มีปัญหากันด้วย เพราะฉะนั้นเขา เขาอยากที่จะทำเป็นอะไรที่มันเดินหน้าต่อแบบผู้ใหญ่ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ แต่อยู่ๆมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่า ติดนะคะ อยู่กับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ take action ไม่ได้ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางไกลนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ อุปสรรค เพราะฉะนั้นห้าไม้เท้าเขารอคอย ห้าดาบเขารอคอยการติดต่อสื่อสารและการเคลียร์กับคุณนะคะ เขายังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ยังคงอยู่ที่เดิมแล้วก็ทำงานหนักอยู่ทุกวัน The Hangman ก็คือการรอคอย รอคอยที่จะได้เข้าที่จะได้ทำความฝันหรือหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นจริง ขออีกหนึ่งใบสิคะ อย่างที่บอกค่ะ เขารอคอยนะคะ เขาคงอยากที่จะทำอะไรให้มันให้มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ ร่ำรวยในเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา ตอนนี้คือเหมือนกับว่าต้องทำงานนะคะ ทำงานแล้วก็ทำงานหนักอยู่ทุกวัน The Wheel of Fortune เฝ้ารอคอยวันแล้วก็เวลาเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็คิดเหมือนกันว่ามันจะมันจะออกมาดีหรือว่าจะออกไม่ออกไม่ดีนะคะ ถ้าเขามีโอกาสได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย ที่เขาต้องการที่จะติดต่อสื่อสาร ถ้าคุณไม่ไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์กับเขา เขาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณ เขาก็ต้องเสียใจไปเศร้านะคะ ตกนรก <laughs> ถ้าคุณโอเคในเรื่องความสัมพันธ์ไปต่อ ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้วก็มีความสุขนั่นเอง The Wheel of Fortune นะคะ นี่คือสิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ ก็คือหน้าที่การงานนี่แหละค่ะ แล้วก็การหาเงินนะคะ การที่จะสร้างฐานะให้เป็นสิบเหรียญ ความมั่งคั่งนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองนะคะ ในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่ารอคอยการได้ติดต่อสื่อสารการเคลียร์นะคะ เพราะว่าเขาเขารู้อยู่แล้วล่ะนะคะว่าที่ต่างคนต่างนิ่งไปหรือว่าความรู้สึกภายในใจของแต่ละฝ่ายเป็นยังไง เขารู้อยู่แล้ว เพราะเขามีความเก่งและมีความฉลาดนะคะ เขารู้อยู่แล้ว แล้วก็นี่คือ Oracle Card นะคะ Surrender to the Divine นะคะ อย่ายอมแพ้ต่อพระเจ้า <laughs> อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งใด เขาอาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ จะทำอะไรต้องประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าได้บ้างงานก็บ้างงานสุดๆนะคะ ต้องชนะให้ได้ และยิ่งเป็นถ้าคุณมีความเป็นผู้นำแบบผู้บริหารก็อยากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้มันเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ไปได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะติดในเรื่องของงานหรือว่าสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ยากสำหรับเขาตอนนี้ที่จะ take action หรือว่าที่จะทำอะไรได้นะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ